ครับหลังจากที่รดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ใบก็คลี่สวยขึ้นจากเดิม ดีกว่าเมื่อก่อนครับที่เพลี้ยลง ของเก่าก็มีเพลี้ยลงฮะ ก็เป็นห้างตาใบห่อครับ ของใหม่ก็คลี่สวยครับ พ่นยาพ่นปุ๋ยกำจัดแมลงตามวงรอบ การแตกยอดก็สวยครับ เจ้าของสวนยิ้มครับ ยิ้ม แตกยอดสวยใช้ได้ครับ เขียว ไม่หงิกนะครับ ของเก่าหงิกครับ ของใหม่ไม่หงิกแล้ว เห็นแล้วชื่นใจ ครับโดยรวมสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ครับ สวยครับ อันนี้ดอกพวงใหญ่เชียว แหม เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ ราคาน่าจะดีเมษานี่ เน้นเล็กแต่ดกครับ ต้นใหญ่ไม่มีประโยชน์ เดินเด็ดเป็นมะเขือเนี่ยครับ สะใจ ต้นนี้ก็ทุกยอดนะครับ ถ้าเพลี้ยไม่ลงก็ แหม สวยมาก เอิญเพลี้ยลงซะก่อนใบหงิก เจ้าของสวนครับ ยืนกอดอก ครับเกือบทุกต้นนะครับ หลังจากตัดยอดทิ้งแล้วก็ เลี้ยงยอดใหม่ก็สวยครับ กำลังให้น้ำ เสียดายมากครับ พวงใหญ่แต่ เพี้ยไฟลงซะก่อน พระเอก พระเอกมาไม่ทันครับ เกือบทุกต้นนะครับ แตกยอดสวยดี ใช้ได้ ลูกก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขนาด แต่ก็แน่นดีครับ ที่ทยอยออกดอกก็มี ถ้าปีนี้โชคดีก็อาจจะขายได้ราคาดีเกือบทั้งปีนะครับ นี่ก็ดกใช้ได้ครับ ยอดก็คลี่สวยเลย แต่ลูกบางลูกก็เรียบร้อยครับ อืม ยอดใช้ได้ครับ น่าชื่นใจ เจ้าของสวนกอดอกครับ คุมผมทำงานครับ ตอนนี้ก็ตั้งกำลังตั้งพุ่มสวยนะครับ ต้นเล็กๆก็แตกยอดอ่อนกันกระจุยกระจาย สุดยอดเลย สะใจครับ เวลาเห็นต้นนี้สวยนะถูกใจมากครับ ถ้าแบบนี้เอาไม้หน้าสามครับตีหัวเจ้าของนะครับ ไม่ดูแล แต่เรื่องของใบก็ผมไม่อยากซีเรียสนะครับ เพราะว่าพอให้มันมีสังเคราะห์แสงก็พอแล้ว แต่ถ้ามันหงิกมากนี่ก็อารมณ์ไม่ดีครับ อันนี้ยอดแตกใหม่พร้อมกับ มี ดอกติดมาด้วย สังเกตนะครับ ใบเก่าโดนเพลี้ยไฟเข้าทำงานเข้าทำลายครับ ผมตัดยอดใหม่ เลี้ยงยอดใหม่ทำให้ ให้ธาตุอาหารอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูแลเรื่องแมลงให้ดี ถึงโดนแมลงเข้าก่อน แต่ยอดก็ยังสวยอยู่ครับ ใบจะคลี่ใหญ่ เสียดายต้นที่ดกนะครับ เพลี้ยเข้าก่อนผม ก็ไม่เน้นค้ำไม้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำการเทรนนิ่งให้ต้นเนี่ย มีแกนหลักเพียงแกนเดียว ส่วนกิ่งที่แตกออกมาก็เป็นกิ่งแขนงหลัก กิ่งแขนงย่อย พอกิ่งแข็งๆเนี่ย การค้ำไม้ก็ใช้น้อยลงนะครับ อาจจะไม่ตรงตาม ต้นในอุดมคติ แต่ว่าก็ให้ใกล้เคียงก็สามารถลดการค้ำไม้ได้มากครับ